สวัสดีครับ LUNC Thailand หอยทากตัวน้อยๆเจอกันอีกแล้วครับ คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาไม่มีเจตนาชักชวนหรือเชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงทุกท่านต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตนเอง เพราะเงินทุกบาททุกสตางค์เป็นเงินของท่านไม่ใช่เงินของผมและจงอย่าเชื่อผม เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้ทุกคำพูดที่พูดในคลิปไม่สามารถนำไปเป็นมาตรฐานประกอบการตัดสินใจลงทุนได้แต่อย่างใด เพราะผมเป็นคนที่พูดเชื่อถือไม่ได้สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ LUNC นะครับ ลูน่าคลาสสิกเรานะครับ ก็มาเจอกันในช่วงตลาดขาลงนะครับ หรือว่าเรียกกันว่าตลาดวายนะครับ ตลาดวาย ก็วิ่งลงอย่างเดียวเลยนะครับ ผมว่าจะเล่นสั้นเล่นยังไม่ได้สักทีครับ มีแต่ซื้อเก็บนะครับ ซื้อเก็บไปก่อนนะครับ ซื้อเก็บราคาขนาดนี้ไว้นะครับ พอขึ้นไปสักหน่อยก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ พอได้กำไรก็หวดเลยนะครับ งานนี้คือหวดอย่างเดียวนะครับ ผมจะไม่ไม่ค่อยจะอะไรมากนะครับ ศูนย์ก็ศูนย์นะครับ ไม่เป็นศูนย์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถึงศูนย์ไปก็ไม่ได้ทำให้อะไรมันแย่ลงไปกว่านี้แล้วนะครับ ก็เลยไม่กลัวนะครับ แต่ถ้าหลายท่านกำลังกลัวนะครับ ผมก็แนะนำว่าถ้าขึ้นไปแล้วนะครับ พอเราได้กำไรนะครับ ก็ให้ถอนตัวออกไปเถอะนะครับ อย่าอยู่เลยมันอันตราย เพราะว่ากว่าจะถึงเส้นชัยเนี่ย ผมว่ามันมันต้องมีมีการลงแบบแรงๆอย่างเงี้ย อีกกี่ร้อยรอบก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ลงทุนตามนะครับ ดูคลิปผมเป็นเป็นคลิปตลกนะครับ ตลกคริปโตก่อนบ่ายนะครับก็คือดูขำๆนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะแอบช้อปปิ้งนะครับ แอบช้อปปิ้งไว้สักอันหนึ่งนะครับ มาช้อปปิ้งเลยดีกว่านะ ก็ไม่เป็นการเสียเวลา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ เก้าเก้าครับ หนึ่งร้อย นี่ครับซื้อเลยนะครับ ไม่ต้องสนใจแล้วนะครับ กดสร้างไปเลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่า จะจะทันเขาไหมนะครับ เพราะว่าด้วยการที่ว่าโหซื้อกันไว้บานเบอะนะครับ ก็รอครับ ตอนนี้ก็คือรอ รออย่างเดียวนะครับ รอเพื่อให้ ให้เหรียญลงมาที่ที่เราตั้งนะครับ เพราะว่าผมตั้งไว้นิดหน่อย นี่เก้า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 สามหมื่นกว่าเหรียญ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ทุนน้อยนะครับ ทุนน้อยซื้อตามน้อย ทุนมากซื้อตามมากครับ แต่ถ้าดูคลิปผมกรุณาอย่าทำตามครับ ทำตามคุณอาจจะเจ็บตัวได้ครับ เพราะผมมันมั่วครับ ผมเดา ไม่มีความรู้นะครับ ถือแบบโง่ๆไปวันๆนะครับ ก็ให้ดูเป็นคลิปตลกไปแล้วกันครับ อย่าดูเป็นคลิปลงทุนนะครับ เป็นการให้เข้ามาดูว่าเออยังมีคนที่ลงทุนสายโง่ๆอยู่บนโลกใบนี้ที่เข้ามาตลาดคริปโตที่ไม่มีความรู้ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ใช้วิธีนี้หาเงินหาเงินของผมไปนะครับ พอได้บ้าง แต่ก็คงไม่ถึงกับเป็นเศรษฐีนะครับ ก็ ถ้าหลายท่านถ้าขัดใจหลายท่านนะครับ ที่ดูคลิปผมก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ ถ้าอยากจะได้ความรู้แบบเต็มเปรี้ยอัดแน่นก็ต้อง ช่องทางต้อง ช่องกูรูอื่นๆนะครับ ช่อง กูรูท่านอื่นๆนี่เขาอัดแน่นจริงๆนะครับ อัดแน่นอัดแน่น แต่สำหรับผมอัดไม่แน่นนะครับ เพราะว่า ดอกเบส ไม่ค่อยดี ไปเรื่องเพลงนู่นเลย ก็ กราฟวันนี้ก็คือเป็นกราฟที่ลง เพราะว่าตลาดลงทั้งหมดนะครับ ดู ลงทั้งหมดโอ้โห ลงแบบ ลงยับอะแบบแดงกันยับยับเลยครับ ไม่รู้จะยับเยินขนาดไหนครับ แต่ผมก็ช้อนนะครับ ผมไม่กลัว ไงผมก็ไม่กลัวนะ หลายท่านนี่ก็ผมว่ามันมันลงแบบเนี้ย ถ้าในมุมมองผมนะ มุมมองผมผมว่ามัน มันดีนะครับ มันดี มันดีตรงที่ว่า จะได้ทดสอบจิตใจแล้วนะครับว่า เรารับไหวไหมกับการที่เหรียญลงขนาดนี้ ตอนที่เหรียญขึ้นเราได้กำไรขนาดนี้ และตอนนี้เหรียญลงมานะครับ หลายท่านอาจจะ ขาดทุนแล้วนะครับ กินทุนตัวเองเข้าไปแล้วนะครับ แต่สำหรับอย่างผมเนี่ย ยังไม่ต้องถามนะครับว่า ว่ากินทุนยัง ผมตอบเต็มปากเต็มคำเลยครับว่ายังนะครับ ยัง ต้องลงไปไปมากกว่านี้นะครับ ต้องลงไปประมาณสัก ห้าสิบนะครับ ห้าเจ็ดห้าแปดเนี่ย ผมอาจจะเกือบเกือบเสมอทุน แต่ก็ยังไม่ถึงไม่ยังไม่เท่าทุนนะครับ ต้องพูดตรงๆว่ายังไม่เท่าทุน มันก็เลยเป็นผลดีสำหรับผมว่า ผมยัง ยืนอยู่ไม่ ไม่อยู่ถึงกับปากเหว เพราะว่า ผมลงไปอยู่ก้นเหวแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่กลัวนะครับ ผมก็เลยไม่กลัว ต้องลงไปอีกเยอะนะครับ กว่ากว่าจะถึง ถึงตัวผมเปรียบเสมือนอ่าเป็นตัวตุ่นนะครับ ตัวตุ่นขุดหลุมลงไปเถอะขุดขุดขุด ต้องขุดไปอีกไกลกว่าจะถึงตัวผมได้นะครับ เพราะว่าผมอยู่ลึกมากนะครับ ผมก็คิดว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านก็น่าจะอยู่ก้นหลุมเหมือนเหมือนอย่างอย่างผมนะครับ เพราะผมเองก็อยู่ก้นหลุม แค่นี้ไม่สะเทือนนะครับ ผมพูดเลยว่าไม่สะเทือน ถึงผมจะมีงบน้อยของผมนะครับ แต่ผมก็ไม่สะเทือนนะครับ ก็ตอนนี้กำไรก็น่าจะอยู่หกหลักอยู่นะครับหกหลักอยู่ ลงมาขนาดนี้ก็หกหลักนะครับ ขึ้นไปมากกว่านี้ก็หกหลักนะครับ แต่เพียงหลักมันจะเยอะนิดนึงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่ไม่ได้มากได้มาย นะครับหกหลักนี่นับหลักหนักเอ่อนับหลักสตังค์ด้วยนะแฮะนะครับ ไม่ได้รวยขนาด มีกำไรเป็นแสนเป็นล้านนะครับกำไรแค่เล็กๆน้อยๆนะครับ ซื้อทิ้งสิบบาทยี่สิบบาทจะกำไร เป็นแสนสองแสนเป็นล้านได้ไงใช่ไหมครับ ก็หลักหมื่นก็ให้รอดเถอะนะครับ ก็ ให้กำลังใจกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่หันเข้ามาเล่นในวงการคริปโตครั้งแรกนะครับ มันก็จะได้ทดสอบจิตใจเราว่าเรารับไหวไหมนะครับ ถ้ารับไม่ไหวผมแนะนำว่าถ้า อันนี้แนะนำแนะนำเลยนะครับ ว่า เมื่อขึ้นได้กำไรแล้ว ให้ถอนออกนะครับขาย และลองหาวิธีลงทุนกับอย่างอื่นดูนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าลงแค่นี้เรารับไหวนะเรารับได้เป็นศูนย์ได้อย่างเงี้ยคุณก็อยู่ได้นะครับบนโลกคริปโต เพราะโลกคริปโตไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ คืนนี้พรุ่งนี้มันเป็นศูนย์ได้เสมอนะครับ อย่างเมื่อสองวันที่แล้วสามวันที่แล้วสิครับ มันก็อยู่ที่สองสตางค์กว่าใช่ไหมประมาณสองร้อยหนึ่งศูนย์ครับ วันนี้เป็นไงครับ เหลือหนึ่งศูนย์หกแน่นหายไปร้อยกว่านะครับก็ยัง ยัง ถ้าเรารับไหวนะครับ ผมก็คิดว่าหลายคนรับไหวนะครับ พี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในไลน์กลุ่มก็หลายท่านรับไหว หลายท่านก็มีความวิตกกังวลเหมือนกันนะครับ ว่าเหรียญจะลงไปอีกไหม เงินที่เอามาลงนี่มันจะศูนย์ไหมนะครับ ถ้าคิดแบบนั้นได้นะครับ ผมแนะนำให้ รอโอกาสขึ้นแล้วก็ขายนะครับ อย่าเก็บไว้เมื่อได้กำไรแล้วขายนะครับ แล้วก็ หาวิธีลงทุนอย่างอื่นเอานะครับ อย่าเข้ามาในตลาดนี้เข้ามาดูได้ครับ เข้ามาดูแบบขำๆนะครับ แล้วก็การที่ดูช่องผมเนี่ยผมไม่ได้แนะนำให้เชื่อผมนะครับ อย่าเชื่อผม เพราะผมพูดเชื่อถือไม่ได้จริงๆนะครับ แล้วก็ผมไม่มีความรู้นะครับ ผมเดาเอานะครับ การซื้อกราฟไอ้การซื้อเหรียญการเดาการเดากราฟ การมองว่ากราฟขึ้นกราฟลงประมาณไหนนะครับ ผมใช้วิธีการมองนึกวาดภาพจินตนาการนะครับ แล้วก็หวดลงไปเลยนะครับ มันก็เลยแบบ มันไม่สละสลวยเหมือน กูรูท่านอื่นนะครับ ที่มีองค์ความรู้สูงๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ก้าวล่วงท่านๆนะครับ เพราะว่าผมความรู้อันน้อยนิดนะครับ ก็ เหรียญตัวนี้นะครับ วันนี้ก็ทำท่าสถิติแบบแดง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 เคยลงไปแต่ที่เก้าสี่แล้วใช่ไหมครับ ผมก็เลยมองว่าแตะเก้าสี่ได้ก็ต้องแตะเก้าเก้าได้ละนะครับ ก็คืออาจจะลงไปถึงเก้าเก้าอีกสักรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะดีดขึ้นนะครับ ก็ อย่าเชื่อผมนะ ฟังไว้แค่ขำๆ เขาเรียกว่าคริปโตก่อนบ่ายคลายเครียด <laughs> นะครับยืมชื่อเขามาใช้นิดหนึ่งนะครับ ก็ มันเป็นการพิสูจน์นะพิสูจน์ใจแล้วว่าเรารับกับเหรียญนี้ไหวไหมนะครับ แล้วก็มันมีข่าวของคุณ Do Kwon นะครับ ไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวเก่าข่าวใหม่ครับ ก็ให้ลองติดตามดูนะครับ แล้วก็อย่าง คุณปู่พาเวลเราก็ทำท่าประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ จะทำการอะไร พี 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 อะไรเนี่ยผมก็จำไม่ได้นะครับ ที่เหมือนแบบเหมือน reset นะครับ reset อะไรอย่างเงี้ยของค่าเงิน มันก็เลยทำให้เหรียญเราเนี่ยร่วงเอาร่วงเอาจะร่วงไปไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่มะม่วงก็ยังร่วงได้นะ ก็แปลกจริงๆนะครับเหรียญบิตคอยน์ เหรียญคริปโตต่างๆนี่ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่ใช่มะม่วงแท้ๆนะครับกลับร่วงได้ จะเอาอะไรแน่กับบนโลกคริปโตครับ สิ่งที่แน่นอนสุดคือใจเรานะครับ ใจเราต้องเข้มแข็งนะครับ เข้มแข็งว่าเรารับได้แค่ไหนนะครับ ถ้าเรารับไม่ได้ผมแนะนำว่าอย่าเข้ามาในวงการนี้นะครับ เพราะว่าเหรียญ Luna Classic เนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่ากว่าจะถึง ห้าสิบ ตังค์อย่างที่ผมตั้งไว้นะครับ ตั้งใจไว้เนี่ย ผมคิดว่าคงลงอีก หลายสิบครั้งนะครับ อาจจะขึ้นแล้วก็ร่วง อาจจะขึ้นแล้วก็ร่วง กว่าจะไปแตะที่ ห้าสิบ ตังค์เนี่ย ผมว่าต้องผ่านร้อนผ่านหนาวอีกหลายระลอกนะครับ แล้วก็เหลือแต่ พี่ๆเพื่อนๆที่มีใจมุ่งมั่นจริงๆนะครับ ผมว่าเหลือไม่ไม่กี่คนนะครับ ที่ในไลน์กลุ่มตอนนี้ก็มี หนึ่งพันสาม หนึ่งพันสามร้อยสิบสอง คนนะครับ ผมคิดว่ากว่าจะถึงวันนั้นน่ะ จะเหลือถึงครึ่งไหมนะครับ ก็คือ อ่า ประมาณ ห้าร้อยกว่า ห้าร้อย หกร้อย หกร้อยห้าสิบ นะครับ หกร้อยห้า หกร้อยห้าสิบหก อะไรประมาณนี้ จะถึงไหม ผมว่ากลัวจะไม่ถึง อาจจะเหลือแค่ สามร้อย หรือ สี่ร้อย คนเท่านั้นนะครับ ที่ยังถือเหรียญอยู่ อันนี้ก็เดานะครับ อย่าไปไปซีเรียสกับการเดาของผมนะครับ ก็กูรูหลายท่านก็เริ่มออกคลิปกันมาต่างๆนานานะ ผมไม่ใช่กูรู ผมเป็นการคลิปเล่าเรื่องนะครับ ก็ฟังไว้แค่ขำๆนะครับ แต่วันนี้ผมกะว่าผมตั้งออเดอร์ไปแล้วนะครับ ก็คือนี่นะครับ เก้าเก้าเก้านะครับ ไม่รู้ว่าจะลงมาให้ผมไหม หรือว่าจะต้องให้ผมวิ่งขึ้นไปรับก็ไม่รู้นะครับ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายามดึกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เจอกันตีสามนะครับ ตีสามผมก็จะ ขึ้นมาดูนะครับ ก็ถ้ามีข่าวข่าวอะไรก็ เดี๋ยวจะบันทึกภาพ เอ่อ เดี๋ยวก็จะคลิปหน้าจอบันทึกหน้าจอส่งไปในไลน์กลุ่ม หรือถ้ามีจังหวะที่พออัดคลิปได้ก็จะอัดให้นะครับ แล้วก็ฝากถึงคุณป้าพานะครับ คุณป้าพานะครับ ถ้ายังดูคลิปผมอยู่นะครับ กรุณากลับเข้ามาในกลุ่มนะครับ กรุณาหน่อยเถอะ เพราะว่าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหลายท่านนะครับ ถามหาและต้องการอยากให้คุณป้าพานะครับ คุณป้าพานะครับ กลับเข้ามาในกลุ่มนะครับ มาหาน้องๆนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใยคุณป้าพานะครับ น้องๆเหงามากนะครับ ผมก็อยากให้คุณป้าพากลับนะครับ ถ้าคุณป้าพาดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ช่วยกลับเข้ามาในกลุ่ม มาเป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับ อย่าทิ้งกันไปแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ทราบเหตุการณ์จริงๆที่คุณป้าพาออก เพราะด้วยเรื่องเรื่องเหตุใดครับ เพราะช่วงนั้นผมก็ผิดพลาดที่ไม่ได้เข้ามาในกลุ่ม Open Chat นานนะครับ ก็ขอให้คุณป้าพากลับมานะครับ กลับมาก็ลองมาเล่าเรื่องผมนะครับ หรือว่าคุณป้าพาอยากจะแชทไลน์ส่วนตัวผมก็ให้พิมพ์ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ไลน์ ตามชื่อช่องเลยนะครับ ไม่ต้องใส่ตัวหอยทากนะครับ แค่นั้นนะครับ ก็ ก็จะเจอผมแล้วนะครับ ก็ลอง บอกเรื่องเล่าเรื่องราวก็ได้นะครับ หรือ จะบอกเป็น ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ก็ จะได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ก็ฝากถึงคุณประภาด้วยนะครับ น้องๆรออยู่นะครับ ถ้าดูคลิปผมอยู่ ก็กลับมาหาน้องๆนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คืนนี้ตีสามผมต้องออกทำงานอีกนะครับ ก็ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เป็นห่วงเป็นใย ผมนะครับ ผมก็ขอให้ความเป็นห่วงนี้ คืนกลับไปหาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเช่นกันนะครับ ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะครับ ที่ติดตามคลิป คนโง่ๆเซ่อๆคนคนหนึ่งนะครับ ที่ทำคลิปให้ดูขำๆแล้วก็ติดตามกันเป็นห่วงเป็นใยกันเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ไม่มีสิ่งใดตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณและก็ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณจากใจ เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะครับ แต่ผมบอกเลยว่าผมไม่ปิดช่องหนีนะครับ ผมจะสู้จนวินาทีสุดท้ายนะครับ ว่ามันจะถึงเส้นชัยหรือหกล้มนะครับ ก็ตามดูช่องผมไปนะครับ ก็คลิปหน้าจะเจอกันครับ คลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ ขอบคุณมากครับ